สวัสดีค่ะ พี่น้องป่องป่ายที่ฮักแพงสู้มองสู้แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนพาอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้พาไปเอาบุญกฐิน อยู่ทางบ้านทางโค้งนะคะบ้านนาสีนวลทางโค้ง ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ ค่ะก็ตามมาก็ตามไปเอาบุญนำกันเด้อค่ะ พี่น้อง
จอดจ้ะ
จอดน้ำพ่อใหญ่นี่แหละ
ใช่
นี่ดิ ไม่ ไปน้ำพระเจ้าก็ได้ น้ำพ่อใหญ่จอดไว้ก็สิไปน้ำพ่อน้อยพุ่นน่ะ แต่จังได้แต่เนาะ
อุ้ยชัน ไปน่ะ มันสวนมา ใส่สีขาวเราจนแบบโทนม่วงโทนชมพูอมม่วง
ไม่เคยเห็น
ไป ไปยัง อยู่ไส มองเพิ่นหมู่นะ ปุ้ยมันอยู่พุ่นบ่
อันนี้ได้มาส่งทาง
อันนี้เออแม่ พ่อบ่ลูก
อยู่ใช่ กาฬสินธุ์
มันโน่นสี ลงลูกหลานเนาะยาย
โอ้ยผ่านะ
จ้า
ลงโทษเอาโทษน้ำมัน
ถอดเงินออกใส่อัน เพราะว่าเอาใหม่ให้เขาเจ้า
วางแม่ตัวหัน นางเอ้ยข้ากันตายให้ตัวมานี่เด้อ บ้านกันพระโซ
แม่น
ไฟก็บ่เป็น โอ้ยแต่เราสิเว้าเนาะ
เราลืมนั่นแหละ
ลืม ไปนี้ผาตัวเราสั่งเฮา เดี๋ยวเอ้ยจะมาเด้อกันตายตัวเขาว่า กันเด้อดูร้านนี้
มากะหง
นำกฐินมา
หวาย
ร่วม
ข่อยเกี่ยว
ไปหอบถีบ
ข่อยก็บ่ได้
ข่อยโพสไลด์บางอย่างเบิดแล้ว
ว่าสิถารถคือกันน่ะ
มันลงเลยขารถบ่เกี่ยวคนเกี่ยวบ่ไหวดอก มันสิเบิดแต่เงิน
เดี๋ยวนี้ก็มาถึงแล้วบางส่วน ส่วนใหญ่ก็บ่จักนะครับ ส่วนใหญ่
ก็สวย
นี่นอกจากพี่น้องของวัดศาลาแล้วนะครับ มีอบต. นะครับ
มากับหง มากับสะหง คุณหลาน คุณหลาน คุณหลาน
ปุ้ยเอ้ย แฮงสวยนะ
ค่ะ
ครับ ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับเนาะ ผมเว้าลาวบ่เป็นเด้อครับ เพราะว่าผมเป็นคนผู้ไทยเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมนะครับงานกฐินนะครับของ สอบต. นะครับ วัดศาลาสมบัติเจริญ
ข้าวปุ้นบ่ น้ำกะทิ
นะครับ
เออ อันมีกะทิเนาะ
มาแล้ว แล้วก็มานี่เด้อ มาจาก เป็นประธานชมรมพยาบาลของอำเภอ สีนวลเนาะ อำเภอเมืองตาลครับ อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับเนาะ ครับ ก็มาพบปะครับ ให้ผู้ร่วมบุญกฐินในวันนี้นะครับ
สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุ ริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุ
ครับ ขณะนี้ก็พี่น้องของเฮานะครับ ก็กำลังใส่บาตรนะครับ ก็มีแขกท่านผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับ มาร่วมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นอกจากคณะกฐินจากอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับ ก็มีท่านเสสายนะครับ ซึ่งนะครับ หลายท่านนะครับ แต่ต้องขออนุญาต รับปริญญาลูกหลานนะครับ แล้วก็ลุงพจน์นะครับ ผู้หนึ่งนะครับ ที่หัวเหล่าหัวแรงนะครับ วิ่งเต้นเกี่ยวประสานงานกับกฐินจากอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็มาทอดนี่ครับ เป็นหัวเหล่าหัวแรงคนหนึ่ง เมื่อวานนี้เพิ่นก็เดินทางไปฌาปนกิจศพ คืนนี้พ่อเพิ่นอยู่ ก็มาพ้อรำวงนำกัน ผมก็เลยกลับก่อนเมื่อคืน คืนนี้นอนเมื่อวานก็เบิดมื้อนะครับ ก็เลยเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ ก็ไปเลยนะครับ พอเพิ่นเมาบ่ได้ เจ้าเมาขึ้นบ่ได้ บ่ขึ้นมันบ่ได้ มันร่างกายเฮา เต้า
ไปเอาเด้อค่ะ
คณะกรรมการ
กำลังรอข้าวค่ะ พี่น้องมาแต่ไสจ้ะ
เขาวงค่ะ
โอ้
กาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
บ้านเจ้าภาพกฐินค่ะ
ได้เด้อเด้ โอ้ย บ่มีมือ ปุยปุย ข่อยคือบ่มีมือ
ครับ พ่อนะ ตกใจหยังอีก
ปุย สอดบ่
ตกใจเจ้านี่อยู่อะ
โอ้ย ตามกล้อง
เอาไปเนาะ
นะครับ ถ้าโรงทานมันก็เปิดแล้วอยู่เนี่ย พี่น้อง
ถ่ายรูปกับลุงวิดีโอเด้อ มันสิลงกดหน่อย เอาเลย
หวาน
อันนี้ของหวานบ่ยาย
สิ้น คืนนี่ไหม
มาแล้วก็ไปสิบ่ได้นะมอไอ้สิบอก
เอามักยังมักให้หน่อยก็ได้
ได้หน่อย
ยังรักดอก
ทำใหญ่
ใส่บ่ได้คนจะคน
มาแล้วครับมาจะกินลูกชิ้นแซ่บ
จ้าช่วยกันได้ไหม
เปิดทานของแซ่บได้นี่ นี่
บ่ใส่ก็ได้
นะ
บ่ใส่ก็ได้ โอ้โห คนสวย เฮ็ดโรงทานหรือเอาโรงทาน เอาอะไรมาคะ อ๋อ
ข้าวต้มค่ะพี่น้อง
เอ้ย ลืมเห็นคุณแม่กัญจนา